โอ้โห โอ้นี่ของผมหมดเลย
ง่ายจ้ะ
โอ้โห เหี้ยเอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ยผมทั้งผมเอาไว้ ว่างทุกวัน
อะไร
นาฬิกาแม่งยังออกมาดู
เอาเราอยู่มาหับเลย
เสื้อมันเอาไปเปลี่ยนที่ผมคนเราเสื้อผมมาแทนเนี่ย
นั่นนี่
ก็ผมก็บอก
แสดงว่ามานอนเล่นเรียบร้อย
ดูดูดูเสื้อแม่งมันจังมันจังเอาเสื้อเหมือนกันเลย มันมีกดจริต มันก็ลองลองซื้อก็ เก่งเก่งเก่ง แต่ประตูข้างล่างผมปกติผมจะล็อกล็อกกล้องอะล็อก
เดี๋ยวจี้เอานะครับแขวนตรงไหน แขวนไว้ตรงนี้เนาะ
เออ โอ้
จะไปทำอะไรเนี่ย
นี่มาจากไหนนี่
เฮ้ยเล่าให้ฟังดิมายังไง
เออเล่าเล่าให้ฟังหน่อยดิ
มามายังไง
เรามาจากไหน
มาจากพิษณุโลกครับ
พิษณุโลกแล้วเรามาทำไมเนี่ย
มาทำงานเรื่องแผ่นดินแล้วเพื่อการ
แล้วทำไมมันเก่งจังเลยมันค้นได้เก่งมากเลยเนี่ยเวนเนี่ย
ลงมาบัญชาการเรื่องแผ่นดินแล้วก็ กลับไปเคลียร์กองเคลียร์กองหนุนแล้ววาจาคือ ทุกอย่างครับ
เราเราเป็นกองบัญชาการอะไร
กองบัญชาการในบนโลกครับ
กองบัญชาการในบนโลกเลยเหรอ
ครับแต่ไม่เป็นไรครับไม่เตะแล้วครับ
แล้วเราเราเรามีหน้าที่อะไรอ่ะ
แล้วเอ่อข้างในส่องอยู่ครับ และสถานที่ในบนโลกส่องหมดทุกพื้นที่ครับ
อ่า
และจานดาวเทียมและทุกสิ่งทุกอย่างครับ
อ๋อก็เลยมาดู
แล้ว
เนี่ย
จานดาวเทียมตรงนี้
รวมถึง
เหมือนเคยมาตอนนั้นโควิดเนี่ยนี่น่ะ
กอง กองหนุนด้วยครับ
คนกำหนึ่งมันโรคที่ว่ามันก็ใช่ก็
กองหนุนแล้ว สถานที่แห่งนี้คือสถานที่การ บอกให้ทางการและทาง ให้การดูแลและ กลับมาอยู่ ที่นี่เพื่อรอกลับไป
ไปทำงาน
ทำงาน
อืม
อ๋อ
เพื่อเสร็จข้าราชการแล้ว กลับไปเคลียร์กองเคลียร์กองหนุนครับ
แต่เสื้อผ้านี่
เดกตะเวทีพระพุทธเจ้า พร้อมครับ
พอดีเราเห็นจานดาวเทียมเลยนะมันมัน
อ๋อไม่ครับ
เดินมาเฉยเลยเหรอ
เดินมาเข้ามาเฉยครับ
แล้วนึกว่าอันนี้เป็นบ้านเราหรือบ้านใคร
บ้านเราครับ
อ๋อบ้านบ้าน
บ้านของตนเองครับ
อ๋อบ้านของตัวเองแล้วเสื้อผ้านี่ใช่ไหมแต่ชื่อไม่ใช่นี่
ใช่ครับข้างในการดองเหล้าแล้วดองสุราและเหล้าหมดทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นคนซื้อมาไว้ครับ
อ๋อ เฮ้ยแล้วนายแล้วนายแล้ว แล้วนายชื่ออะไรอ่ะ
นายปิยวัฒน์เชี่ยวชาญครับ
เดี๋ยวดูก่อน แต่ชื่อไม่ใช่เนี่ย
นี่คือ วันนั้น เพราะว่าใส่เสร็จแล้วก็มาใส่แล้วเก็บไว้ในตู้แล้วลงมาทำงานทุกครั้งก่อนที่ข้าราชการแล้วลงไปทำงานแผ่นดินแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างประกาศนามในบนโลกครับ ทุกแผ่นดินในบนโลกนะครับ
แล้วแล้วเราเรามาจากดาวไหนดวงไหนอ่ะ
ปกครองมาทุกแผ่นดินครับ
ดาวปกครอง
เพราะ พระพุทธเจ้า
อ๋อพระเจ้าสั่งให้มา
มาที่ไหนครับ
เอามึงบอก มาทำแมนอยู่พ่อไป
ถอดเลยถอดเลย
เอาเสื้อออกมาเสื้อกะกี้
ผมตะกี้ผมยังว่าเปิดดูชื่อดูอย่างไงนะเออ
ก็เป็นคนซื้อมา
เออโอ้โอ้เออเดี๋ยวเครื่องหมายมืด
ไปซื้อ ใครใครซื้อมา ไม่เสื้อตัวนี้ใครซื้อมา
ผมครับ
เออ
ซื้อเท่าไหร่
เอาขึ้นมาเถอะเป็นแล้วละ
นะแมนยูขายไว้แล้วครับตอนนี้
เก้าสิบเก้าบาทครับ
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าบาทป้าถูกหัวหน้าดูถูกกันนัด
ว่าตลาดเป็นเจ้าของตลาดนะครับ
อ๋อเจ้าของตลาดนัดพ่อ
มาละเตรียมเดี๋ยวไปเลยว่ะ
หมวกนี่แม่งก็มานั่งหมวกตัวนี้
หัวของหัวหน้านี่หมด
แม่นแม่นของผมของผม
ไม่กำเลยฮะลองมันไฟ
อ่ะนี่
จะมาได้ไปย่ามัน
อีกที
เจ้าของตลาดนั้นครับ
เอามาใส่มันนะพี่
นี่แม่นก็
ไปย่ามันไปย่ามันย่ามัน
ของเพื่อนหมดอ่ะ นี่แม่หมดมันเจมันเจอนี่แม่หมด
คนที่ไหนนี่
อ๋อ
เลย
มาทำงานเรื่องแผ่นดิน
มาพักอยู่ไหน
ปกครองต่างประเทศ
โอ้ตายแล้วกู
แต่ละกู
เช็คได้ได้นี่
ได้เลย ได้กุญแจแล้วครับ
นั่นที่ไปเอาไปหนึ่งให้กากลมนะ
นี่กุญแจนี่เนาะ
เอาไว้เดี๋ยวไปเงียบไว้
หัวหน้ากุญแจเนาะ
โอเค
ของหัวหน้าหมดอ่ะ
ไปไปขึ้นไปก่อน
แม่ของผมมันอะ
เสื้อผ้ามันต้องอยู่บนขวางให้กันลงมากันนอกขึ้นหอปะ
เอาเอามาเพิ่มมาจากกันนะ
เอาเอาลงมาให้มัน
เหตุการณ์มันจะได้นะ
อ่าพอดีผมทำงานหนักทำงานอยู่บนตีทำงาน แล้วก็ไม่ได้สนใจประตูผมก็เปิดเป็นเรื่องปกติแล้วเปิดไม่ได้ล็อกนี่ละ แล้วก็เมื่อละออนตัดหญ้ามาเข้ามา ละออนก็มาถามว่า มีเอ่อ ใครเข้าไปอยู่บ้านก็ผมบอกผมมีเขาบอกอ้าวไม่ใจนะใส่ชุดจิตอาสานะ ก็เลยออกมาดู <laughs> กลายเป็นว่าอ่าเอารถมอเตอร์ไซค์ผมจอดข้างในมาจอดข้างนอกสตาร์ทรถเรียบร้อย แล้วก็เอาเสื้อผมมามาใส่คือไม่เปลี่ยนชุดอยู่บนข้างบนชุดเก่าอยู่ข้างบนอยู่ บนห้องก็เอาหมวกขาวมาไว้บนที่นอนเลย โอ้โห มันคนมันคน
ผ้าพันคอของอะไรนะของ
ของผมของผม
น้า
หมวกก็ของผมนะ